ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างห้องหนึ่งหนึ่งกันนะ สร้างห้องหนึ่งหนึ่ง กันกับใครไม่รู้นะครับผมมาสร้างห้องหนึ่งหนึ่ง เล่นแล้วผมก็จะหาคนผู้เสียผู้โชคดีเข้ามาเล่นนะ เอาละครับก็กับเราก็ตะกี้ ก็จะมาเล่นต่อกันนะ นี่ นี่เขาเปิดเกมมาเขาเขาเล่นไอวอลเลย ผมไม่ได้ปรับเงินด้วยนะ โอ้เขาโปร โอ้ โปร อัดตัวไปก่อน แรกๆก็อัดตัวไปก่อนแล้วกัน เพราะผมยังต้องแหลกอยู่ ผมรู้สึกแหลกเพราะตอนนี้มีโปรแกรม ผมมีโปรแกรมอัดแล้วมันแหลก ผมมีโปรแกรมอ่านแล้วมันแหลกอะท่านผู้ชม ผมจะไม่เหลี่ยมคนนี้นะครับ เราจะไม่เหลี่ยมใช้ปืน ปืนลูดนะ จะเล่นแบบหนึ่งหนึ่งพอดีเลย ไอ้ผมจำได้นะไอ้ตัวนี้มันสามารถขึ้นไปได้ ขึ้นไปมิดมิดอย่างเงี้ยตอนที่ไอ้วงสีแดงๆนี่มันยังอยู่ เขาแอบกัน เขาอยู่นี่ เขาอยู่นี่ อยู่ตรงนี้ โอเค เสียงปืนมาแล้ว เสียงปืนมันดังมาแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ย เขาใช้ เอ เค เฮ้ย เขาใช้ เอ เค เขาเหลี่ยมผม ต้องอัดตัวว่ะ เขาใช้ เอ เค ก็เขาใช้ เอ เค ผมยิงสู้ไม่ไหว เขายิงหัวได้หรอ เขาใช้ เอ เค ยิงหัวผม ถ้าเขาใช้ เอ เค ผมจะใช้ปืนที่ผมถนัด ที่ผมถนัดยิงหัว เออ ปืนนี้เลย ปืนนี้เลยที่ผมถนัดลากขึ้นหัว ยิงเรียกศัตรู อัดตัวไปก่อน เขาเล่นอัดตัวแต่ผมจะเล่นอัด เขาเล่นอัดตัวผมจะเล่นอัดตัวครับ เขาโกง เขาขี้โกงผม เขาขี้โกงผมเขาขี้โกงผม เขาขี้โกงเขาขี้โกงเขาขี้โกงผมอ่ะ เขาขี้โกงผมผมเลยจะขี้โกงกลับ โกงมาโกงกลับถือว่าไม่โกง เขาไม่ชาร์จว่ะ แต่เขาพยายามจะยิงเราอะ ปาริปารายคามาบอชิโซฟีอายุจายาย วดีราปาริโรบาเบบีโออาเชดิสไลอาเชดิสไล อาเชดิสไล เอลโซจิโกปรา พิตา ผมจะเล่นแบบสูง ไม่ แล้วผมก็จะตี นี่แค่นี้ โป๊กโป้งโป้งมันแต่นะเอาก็กด กดกระโดดไม่ได้ อะ มันช่วยผมไหมอะ กระโดดหลบปืนไม่ได้ กระโดดหลบลูกกระสุนปืนไม่ได้ ไม่ได้ โดดหลบลูกกระสุนปืนไม่ได้ หลบหลบ เดินหลบลูกกระสุนปืนไม่ได้ เดินหลบลูกกระสุนปืนไม่ได้ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็ หยิบมาทุกวัน เพที่ ไปกันเยอะ ผมไปแล้วบ๊ายบาย จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ